ร่วมนำเสนอข่าวโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย บริษัทฮอนด้าไพศาลลีสซิ่งสาขาเหนือคลอง ร้านประวิมแอนจิเนียริ่งเหนือคลอง
ดิฉันปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียงตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 นะคะ คือแต่ว่าได้มาทำจริงจังเมื่อปีพ.ศ. 2552 นะคะ คือได้เข้าโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ และได้เป็นครัวเรือนต้นแบบเมื่อปีพ.ศ. 2544 ค่ะ และได้ปลูกผักตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผักหมุนเวียนเจริญตามรอยพ่อนะคะ คือเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้ดำเนินการโครงการนี้มาเรื่อยๆมา จนถึงมาปัจจุบันณปีพ.ศ. 2557 ได้มีโครงการของการกวฟ.รวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปกาสัยมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียง และการเลี้ยงหมูหลุม โดยการที่ว่าเรา มีโรงเรือนหมูอยู่ก่อนแล้ว และได้เอาหมูลงไปในโรงเรือนเดิม โดยที่เราไม่ต้องมีการยกโรงเรือนใหม่หรือว่าขุดหลุมลงไป และได้เอาแกลบและ แกลบ EM จุลินทรีย์ผสมลงไป ผลดีของการเลี้ยงหมูหลุมคือเราได้ปุ๋ยจากการเราเลี้ยงหมูหลุมอีกมาเป็นปุ๋ยหมุนเวียนในการปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียง และได้มีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก โดยการที่ว่าเราขุดบ่อมีความกว้าง3 เมตร มีความกว้าง3 เมตร ยาว 6 เมตร บรรจุปลาดุกได้ประมาณ 400 ตัว โดยใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ 4 เดือน และการที่ว่าปลูกผักอีกอย่างหนึ่งปลูกผักเศรษฐกิจ พอเพียงเราไม่ได้ใช้สารเคมีแต่อย่างใดคือได้ใช้ปุ๋ยจากการที่เลี้ยงหมูหลุมมาเป็นการที่ว่ารองก้นแปลงก่อนประมาณ 3-5 วัน โดยการคลุม สักการะสีดำให้มีความชื้น และเม็ดพันธุ์ที่เราเตรียมไว้เราก็เพาะไว้ในอีกภาชนะหนึ่งแล้วก็พอครบ5 วันเราเม็ดพันธุ์มันก็แตกเราก็ย้ายจากที่เพาะลงไปไว้ในแปลงได้ ที่ว่าเรานำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้เราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นของครัวเรือน คือเริ่มตั้งแต่ทุกคนไปในครอบครัว ต้องรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ คือพยายามอย่าให้เป็นพิษมลพิษและสิ่งแวดล้อมคือไม่ทำลายระบบนิเวศของเราภายในหมู่บ้านหรือบริเวณบ้านใกล้เคียง
ครับ
คือตอนนี้เราได้คือเรารู้จักที่ว่าแต่ก่อนคือเรามีการออมที่ว่าน้อยไม่มีการจดบัญชีครัวเรือน พอหลังจะทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เราก็รู้จักการจด บัญชีครัวเรือน รู้จักอะไรรับรายจ่ายและยอดคงเหลือ ที่บ้านของดิฉันคือจุดเด่นของดิฉันคือตอนนี้คือฉันทำ ปุ๋ยหมักค่ะ คือจากมูลสัตว์ที่ว่าเราเลี้ยงหมูลุ่มและการปลูกผักหมุนเวียน คือไม่ขาดระยะมีได้บริโภคภายในครัวเรือนตลอดคือตลอดเดือนเลยค่ะ และเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ได้มาเอาไปบริโภคด้วยในตำบลปะกาไซเราตั้งเก้าหมู่บ้านก็เชิญชมมาแวะพักครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียงของดิฉันได้นะคะ ดิฉันพร้อมอยู่เสมอตลอดเวลานะคะ และให้พี่น้องชาวกระบี่ทั้ง8อำเภอพร้อมที่จะเดินทางมาดูครัวเรือนของดิฉันได้นะคะ คือตัวอย่างดิฉันก็ได้เริ่มดำเนินการมาหลายปีแล้วนะคะ
เก็บผักบุ้งริมหนองตกปลาในคลองมากิน เก็บยอดผักกระถินที่ริมรั้วปลายนา